อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะ ตอนที่ แปดสิบห้า เรือโดดเดี่ยวในทะเลหมอก เมื่อพวกเขามุ่งหน้าไปทางต้นน้ำเหลืออีกร้อยลี้ก็จะถึงแห่งกำเนิดแม่น้ำหยงปรากฏการประหลาดพิสดารยิ่งปรากฏบ่อยขึ้นทุกทีฉินมู่เห็นแสงเบื้องหน้าฉายเรืองรองในความมืดมันเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ส่องแสงสว่างจับตาในหมู่บ้านมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งกำลังพับปะเรือกระดาษทุกครั้งที่เขาพับเรือกระดาษเสร็จลำหนึ่งมันก็จะลอยออกไปจากหมู่บ้านโดยอัตโนมัติและลอยลงไปจอดที่ริมฝั่งน้ำในแม่น้ำมีชายและหญิงที่เนื้อตัวเปียกโชกปีนไต่ขึ้นมาบนเรือจากนั้นเรือกระดาษก็จะแล่นไปยังใจกลางแม่น้ำอันปกคลุมไปด้วยม่านหมอก หนาทึบแล้วหายวับเข้าไปในมวลหมอกนั้น นั่นคือผู้นำทางความตายผู้ใหญ่บ้านกระซิบพวกเขาจะปรากฏตัวยามค่ำคืนเพื่อนำผู้คนที่ตายในแม่น้ำไปส่งข้ามแดนอย่าไปรบกวนเขา ผู้นำทางความตายฉินมู่สนใจใคร่รู้และมองสองสามทีไปยังผู้เฒ่านั้นใบหน้าของผู้เฒ่าพร่าเลือนราวกับว่ามีผ้าบางๆบดบังใบหน้าของเขาฉินมู่จึงไม่อาจเห็นโครงหน้าเขาได้ ผู้เฒ่าในหมู่บ้านดูราวจะรับรู้ถึงสายตาเขาจึงเงยหน้าขึ้นมองฉินมู่โลหิตในกายฉินมู่พลันเย็นเยียบและรู้สึกว่าวิญญาณของเขาสั่นไหวราวกับจะโบยบินออกจากร่างได้ทุกเมื่อแต่ในตอนนั้นเองสุรเสียงของพุทธองค์ก็แผดก้องมาจากใจกลางระหว่างคิ้วของฉินมู่รอยรูปยูไลที่เท่ามาฝากฝังไว้บนใจกลางระหว่างคิ้วเขาฉายแสงเจิดจ้าและป้องกันสายตาของผู้เฒ่านั้น ผู้ที่มีชีวิตห้ามเข้ามาเสียงเบาบางลอยมาและผู้เฒ่าก็ก้มหน้าลงพับปะเรือกระดาษต่อผู้ใหญ่บ้านกล่าวอย่างรอบคอบมู่เอ๋ยอย่าไปยุ่มย่ามกับโลกหลังความตาย โลกหลังความตายฉินมู่ชะงักแล้วถามพวกเราอยู่ในแดนโบราณวินาศชัดๆและนี่ไม่ใช่โลกหลังความตายทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงกล่าวเช่นนั้น มีสถานที่ประหลาดพิสดารมากมายในแดนโบราณวินาศที่เชื่อมต่อกับโลกมิติอื่นๆหมู่บ้านเล็กๆนั่นคือสถานที่ที่เชื่อมต่อระหว่างโลกหลังความตายและโลกของเราผู้ใหญ่บ้านกล่าวต่อไม่เพียงแต่สถานที่แบบนี้จะปรากฏในแดนโบราณวินาศนอกแดนโบราณวินาศก็มีสถานที่คล้ายคลึงกันหากว่าเจ้าออกไปนอกแดนโบราณวินาศพบเห็นหมู่บ้านแบบนี้และผู้เฒ่าแบบนี้อย่าไปข้องเกี่ยวกับพวกเขาหากว่าเจ้าไม่ท้าทายพวกเขาพวกเขาก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับโลกของคนเป็นแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาถือได้ว่ามีความรู้กว้างขวางและเจ้าสามารถถามทางเขาได้พี่ชายท่านนี้ไม่ทราบว่าท่านรู้ทางไปหมู่บ้านไร้กังวลไหมผู้เฒ่ายกมือขึ้นชี้ไปยังความมืดภายนอกอเจ้าไม่สามารถไปยังหมู่บ้านไร้กังวลที่แท้จริงได้ผู้ใหญ่บ้านกล่าวขอบคุณและทั้งคู่ก็พากันเดินทางไปต่อไม่รู้ว่าเดินไปตามทิศทางที่ผู้เฒ่าชี้นานเท่าใดจู่ๆจี้หยกที่อกของฉินมู่ก็ลอยขึ้นมาและชี้ไปเบื้องหน้าฉินมู่สถานใจเล็กน้อยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านหันกลับไปเห็นภาพดังกล่าวเขาพยักหน้าเล็กน้อยฉินมู่คว้าจี้หยกลงมาลังเลครู่หนึ่งแต่สุดท้ายเขาก็ปล่อยมือจากมันจี้หยกลอยขึ้นไปบนอากาศและลอยเลื่อนไปเบื้ององหน้าผู้ใหญ่บ้านนอรีบพาฉินมู่ติดตามจี้หยกไปความเร็วของจี้หยกเพิ่มขึ้นเร็วขึ้นจนราวกับว่ามันคือดาวหางที่พุ่งวาบกรีดความมืดฉินมู่และผู้ใหญ่บ้านรีบรุดติดตามและทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงตุบเสียงนั้นคล้ายกับลูกบอลเล็กๆร่วงลงสู่แม่น้ำเมื่อจี้หยกพุ่งเข้าไปปะทะกับเยื่อม่านบางอย่างและสร้างคลื่นกระเพื่อมในอากาศข้างหน้าฉินมู่และผู ห้อยใหญ่บ้านดูราวกับว่ามีโลกประหลาดพิสดารที่ค่อยๆแง้มเผยออกจากคลื่นกระเพื่อมนั้นข้างในเป็นดินแดนกว้างใหญ่อันถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกและเต็มไปด้วยภูเขาสูงเสียดฟ้าดินแดนดังกล่าวซ่อนลึกอยู่ในความมืดซ้อนทับความมืดแต่ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นความมืด มีโลกอื่นซ่อนอยู่ในความมืดจริงๆด้วยผู้ใหญ่บ้านนามฉินมู่ตามเข้าไปฉินมู่เอื้อมมือคว้าจี้หยกลงมาครุ่นคิดด้วยความวุ่นวายใจที่นี่มีหมู่บ้านไร้กังวลอยู่ใช่ไหมแล้วพ่อแม่ข้าจะอยู่ที่นี่ไหมฉินมู่สวมใส่จี้หยกคืนที่คอแล้วเดินตามทิศทางที่มันลอยชี้ไปผู้ใหญ่รีบยับยั้งเขาและกล่าวอย่างใจเย็นมู่เอ๋อในเมื่อเรามาถึงที่นี่ได้ก็ไม่ต้องรีบร้อนเราควรค่อยๆคิดอ่านไปทีละขั้นแต่ที่นี่มีอะไรแปลกๆฉินมู่ระงับใจและเดินไปข้างหน้าเทือกเขาเสียดฟ้าที่นี่ดูยิ่งใหญ่อลังการแต่มันปกคลุมไว้ด้วยหมอกเทาทึบทำให้มองเห็นเพียงแค่เงาตะคุ่มที่นี่คือหมู่บ้านไร้กังวลจริงหน้าหรือไหนผู้นำทางความตายบอกว่าพวกเขาไม่มีทางหาหมู่บ้านไร้กังวลพบหมอกเทาเบื้องหน้าทำให้ภูเขาดูลางเลือน ดังนั้นนั้นก็มีเสียงกรอบแกรบจากใต้เท้าฉินมู่และมีเสียงร้องออกมาโอยเจ้าเหยียบข้าฉินมู่กระโดดโหยงด้วยความตกใจและรีบมองลงไปเขาเห็นโครงกระดูกชักมือกลับจากใต้เท้าของเขาจากนั้นก็เห็นกะโหลกผีโผล่ขึ้นมาจากหมอกมันมองมาที่เขาด้วยรูตาโบโบ มนุษย์ โครงกระดูกหวีดร้องเสียงแสบแก้วหูสะท้อนก้องไปมาในโลกอันขมุกขมัวด้วยหมอกเทาฉินมู่รีบถอยกลับแต่ได้ยินเสียงกรอบกรับอีกเสียงใต้เท้าเขาตอนนั้นแหละเขาถึงเห็นโครงกระดูกนับไม่ถ้วนกองเต็มไปทั่วพื้นกองกระดูกสุมทับถมกันจนไม่รู้ว่าก่ายกองกันลึกแค่ไหนในสวรรค์ก้าวในดวงตาเขาโคจรปลุกพลังเขามองตรงไปยังภูเขาและสั่นเทิมขึ้นมาทันที ภูเขาในม่านหมอกไม่ใช่ภูเขาธรรมดาแต่เป็นภูเขาอันล้วนสร้างสุมขึ้นมาด้วยกองกระดูกภูเขากระดูกเหล่านั้นซุ่มซ่อนอยู่ในดงหมอกขนหัวฉินมู่ลุกชูชันเมื่อเห็นโครงกระดูกบนพื้นทยอยผุดลุกขึ้นมาทีละโครงสองโครงกระดูกผีเหล่านั้นยืนโคลงเคลงอยู่ในหมอกเทาขมุกขมัวและเสียงบิดเบี้ยวพิกลจำนวนมากสะท้อนก้องไปมาในหมอกมนุษย์หรือไหนมนุษย์ นานแล้วที่ไม่มีมนุษย์ผ่านมามนุษย์คนไหนนะที่มาถึงที่นี่ได้ พวกมันมีเลือดเนื้อพวกเราไม่มีเลือดเนื้อขโมยเลือดเนื้อพวกมันผู้ใหญ่บ้านขมวดคิ้วเมื่อมองไปที่ไกลๆภูเขาห่างไกลออกไปนั้นก็สั่นสะเทือนภูเขาลุกขึ้นยืนและเหยียบย่ำมาข้างหน้าราวกับปีศาจร้ายที่ประกอบไปด้วยกระดูกขาวโพลนนับไม่ถ้วนและเมื่อภูเขากระดูกก้าวเข้ามามันก็มีกระดูกผีจากพื้นที่ลุกขึ้นเต้นไปมา ก่อนจะปีนป่ายขึ้นไปรวมตัวกับภูเขาทำให้ภูเขาผีสางนี้ยิ่งใหญ่มหึมาขึ้นทุกทีกระดูกเหล่านั้นยังมีพลานุภาพของมารและเทพนี้หมายความว่ากระดูกพวกนี้เป็นกระดูกของมารและเทพเสียงระเบงเซ็งแซ่ของกระดูกผีดังอึงอนสับสนไปหมดเมื่อพวกมันกรีดร้องจะกินเนื้อมนุษย์และปีนป่ายตะกายมาที่นี่ กระดูกผีเยอะแยะพวกนี้มาจากไหนกันผู้ใหญ่บ้านเองก็อุทานไม่หยุดปากอย่างช่วยไม่ได้กระดูกผีตัวเล็ก สามสี่ ตัวซึ่งสูงราวๆสามคืบวิ่งปุเลงๆจากหมอกเทาแล้วเกาะขาฉินมู่หมายจะกัดแทะฉินมู่ฟาดฝ่ามือทำลายพวกมันแต่โครงกระดูกก็ยังระดมเข้ามาอย่างต่อเนื่องราวกับคลื่นยักย้ายในทะเลกว้างดูน่าสยองพองขน ปราณชีวิตผู้ใหญ่บ้านแผ่งออกไปและแปรรูปลักษณ์เป็นแสงกระบี่แต่กระดูกผีที่นี่มีมากมายเกินไปถึงแม้จะเป็นเขาก็ยังต้องปวดกะโหลกยิ่งเมื่อยังต้องเผชิญกับกระดูกมารและเทพอันยากจะรับมือแต่ในตอนนั้นเองก็มีแสงทอ องค์เปล่งออกจากมาจากใจกลางระหว่างคิ้วของฉินมู่เงารูปพุทธองค์มือพันปรากฏเบื้องหลังพวกเขากระดูกผีจำนวนนับไม่ถ้วนพลันกรีดร้องและวิ่งกระเจิดกระเจิงไปทุกทิศโครงกระดูกจำนวนมากรวมตัวกันกลายเป็นปีศาจกระดูกยักษ์ย้ายที่วิ่งตึงๆหนีจากไปปีศาจยักษ์ย้ายบางตัวก็สะดุดล้มขมาแตกกระจาย เป็นกระดูกผีจำนวนมากที่วิ่งกระเจิดกระเจิงและกระดูกผีพวกนั้นวิ่งไปสักหน่อยก็รวมตัวกันอีกฉินมู่ถอนหายใจอย่างโล่งงอกรูปเงาพุทธองค์ที่อยู่บนใจกลางระหว่างคิ้วเขามีอิทธิฤทธิ์กำราบกระดูกผีสางพวกนี้ทำให้พวกมันไม่กล้าเข้ามาใกล้ภูเขากระดูกไกลๆนั่นก็ชะงักและยืนมองจากทิศโน้นเมื่อเห็นเงามหาพุทธะข้างหลังฉินมู่พวกมันก็ไม่กล้าย่างกรายเข้ามาเช่นกันหมอกเทาอันบิดาเกลียอวมวนและยอท่อวมอภูเขาทำให้มันดูเหมือนกับมหาสมุทรแห่งม่านหมอกทันใดนั้นก็มีแสงสาดส่องมาจับความสนใจของฉินมู่เขาตะละ ตึงไปเล็กน้อยเมื่อเห็นเรือเล็กอันสร้างขึ้นจากใบไม้ลอยเหนือหมอกหนาระหว่างภูเขาโครงกระดูกเรือใบไม้ลามน้อยนั้นลอยอยู่บนหมอกที่กราบเรือแขวนไว้ด้วยตะเกียงบนเสาโดดเดี่ยวเสานั้นไร้ใบเรือและตะเกียงก็เปล่งแสงเรื่อเรืองออกมาที่ท้ายเรือมีชาวเรือสวมใส่เสื้อคลุมขนสัตว์ขาดวิ่นและสวมหมวกไม้ไผ่ไว้บนศีรษะพร้อมกับคัดไม้พายไปด้วยและภายใต้ตะเกียงมีชายอีกคนที่สวมหมวกไม้ไผ่เช่นกันไม่อาจมองเห็นใบหน้าของเขาได้ถนัดเรือน้อยแล่นเข้ามาใกล้พวกเขาอย่างรวดเร็วและชายใต้ตะเกียงก็ยืนขึ้นเขาหันหลังกลับไปโค้งคา ระวะชาวเรือและควักเหรียญทองออกมาหนึ่งเหรียญ เมื่อชาวเรือยื่นมือออกมารับเหรียญทองนั้นฉินมู่จึงสังเกตว่าฝ่ามือของเขาไม่มีเลือดเนื้อภายใต้หมวกไม้ไผ่และเสื้อคลุมขาดวิ่นจริงๆแล้วคือโครงกระดูกโครงกระดูกกำลังพายเรือชายใต้ตะเกียงลงเรือและอึ้งงอไปครู่หนึ่งเมื่อเห็นฉินมู่และผู้ใหญ่บ้านเขาโค้งแล้วกล่าวทักทายด้วยเสียงอัญชราภาพสหายฉินมู่และผู้ใหญ่บ้านโค้งตอบและทักทายกลับไปสหายชายผู้นั้นกดหมวกไม้ไผ่สานของตนให้เข้าที่แล้วเดินจากไปผู้ใหญ่บ้านร้องเรียกทันใดช้าก่อนสหายคนผู้นั้นยั้งเท้าผู้ใหญ่บ้านถามไม่ทราบว่าสหายพอจะมีเหร นี่ยอนเหลือแบ่งไหมคนผู้นั้นหัวเราะเสียงแหบแห้งเจ้าไม่มีเงินติดตัวมาแต่ยังหวังให้ภูตผีพายเรือให้ผู้ใหญ่บ้านเผยยิ้มนั่นแหละข้าถึงอยากจะยืมจากสหายเสียหน่อยยอเสียงหัวเราะดังมาจากใต้หมวกไม้ไผ่สานกระบี่เทวเท่านานมากแล้วตั้งที่เราได้เจอกันครั้งสุดท้ายรุ่นราวคราวเดียวกับพวกเรา แทบไม่เหลือหลอนับว่าเป็นชะตาลิขิตที่พวกเราได้พบเจอกันที่นี่อีกคราก็ได้ข้าจะให้เหรียญเฝิงตู่แก่เจ้าสามสี่เหรียญเขายื่นมือออกไปและมีเหรียญทองจำนวนหนึ่งลอยอยู่กลางฝ่ามือด้วยสีหน้าเคร่งเครียดปราณชีวิตของผู้ใหญ่บ้านพอลันก่อรูปงอกออกมาเป็นแขนขาเขายื่นมือออกไปอย่างช้าๆคว้าจับเหรียญทองเหล่านั้นเมื่อมือของทั้งคู่สัมผัสกันร่างของทั้งสองฝ่ายก็งนเงนไปมาชายใต้หมวกไม้ไผ่ชักมือของเขากลับหันกายจากไปพลางถอนหายใจถึงเจ้าจะชราแต่ก็ยังแข็งแกร่งกว่าข้านิดนึงแต่ดีอยู่ว่าข้าอายุน้อยกว่าและคงจะลงโอ ลงช้ากว่าเจ้าหน่อยผู้ใหญ่บ้านส่งสายตาตามหลังเขาไปเจ้าแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อนแต่ก็ไม่แน่ว่าเจ้าจะตายทีหลังข้า ใครจะรู้ชายใต้หมวกไม้ไผ่กระโจนขึ้นไปในอากาศแล้วหายวับผู้ใหญ่บ้านเปิดฝ่ามือออกปล่อยเหรียญทองสี่เหรียญร่วงลงในมืออาฉินมู่แขนและขาอันก่อรูปจากปราณชีวิตของเขาค่อยๆจางลงเขากล่าวมู่เอ๋อพวกเราขึ้นเรือกันฉินมู่ปีนขึ้นเรือเล็กนั้นด้วยความกังวลเล็กน้อยผู้ใหญ่บ้านเองก็ลอยขึ้นมาเอนร่างตนกับเสาเรือชาวเรือที่อยู่ท้ายเรือปรับหางเสือ แล้วเริ่มต้นพายเรืออย่างไม่รีบร้อนพาเรือลอยไปอย่างแช่มช้ามั่นคงแหวกม่านหมอกหนาทึบลึกเข้าไปในระหว่างเทือกเขา